โอ้ย มันคือบ่ตีงพี่น้อง ตายแล้วบ่จัก ดอกอันนี้มันออกก่อน อืม นี่พี่น้อง ฮะ มันก็ตาย โอ้ย ลืมมาเบิ่งมันเนาะ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีละน้องคิง ไม่ มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้อง อันนั้นงัวบ่ดอนสิออกลูกเนาะพี่น้องมันกำลังสิออกพี่น้องนี่กำลังเห็นขามันอยู่ น้องคิง สบายดีก่อนดิลูกสบายดีพ่อแม่ป้าลุงก่อน
พี่บาลู
สวัสดีค่ะ
ปีจ้า
อืม เดี๋ยวถาเบิ่งถาชมพี่น้องเดี๋ยวบ่ดอนสิ สิถ่ายกล้องหลังให้เบิ่งเนาะว่ามันกำลังออกก็เห็นบ่พี่น้อง เอาโทรศัพท์ถ่ายเนาะเพราะว่ามันจังซุ่มได้ เอามันแนมเบิ่งอยู่เห็นบ่ อันนี้ กำลังเห็นขามันพี่น้อง อันนี้ลุ้นลุ้นต่อไปพี่น้อง สิได้ดูใกล้งัวตัวนี้ งัว งัวบ่ดอนเองนะตัวอีแม่เอาให้ตั้งแต่พู้นแหละตั้งแต่ปีกายพู้น อีแม่เลาให้มาเลี้ยง มันก็ออกลูกแล้วนี่ กำลังสิออกลูก มาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นโตโตแม่หรือโตเถิกเนาะ ลุ้นนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องจอบเบิ่งใกล้ๆ มันเป็นจั่งใด โอ้ออกมันเบ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ออกได้ละออกได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ อันนี้ อิหยังลูก หรือว่าไปดึงมันออกบ่ ไปดึงอัน ดึงตีนมันออกมาเลยเนาะพี่น้องแบบว่า ซอยมันหั้นนะปลามันเบ่งเฮาบ่ดอนก็บ่เคย เคยเอางัวออกลูกจักเทื่อเนาะ อันนี้นี่ๆออกเรื่อยๆพี่น้องเห็นบ่ อันนี้นี่ <laughs> ออกได้ละ มันเบ่งเรื่อยๆคือสิเจ็บเนาะพี่น้องเนาะเจ็บอยู่เลยเนาะ เจ็บคือคนออกลูกอยู่เลย ลุ้นกันพี่น้อง ອັນນີ້ນີ້ນີ້ ອອກແລ້ວ ອອກແລ້ວ ตาทายอย่างนั้นลูกเด้อ ออกแล้วนี่พี่น้อง นี่ โอ้ย ให้มันออกแล้วนะ เอาอยู่นี่นะ มันพอสิเอาไม้เคลียร์อันนี้มัน มันเอาหัวหรือเอาตีนออกก่อน นี่พี่น้อง อิหยังนี่ หัวได้นี่ โอ้ย มันคือบ่ตีงพี่น้อง ตายแล้วบ่จัก ดอกอันนี้มันออกก่อน อืม นี่พี่น้อง ฮะ มันก็ตาย โอ้ย ลืมมาเบิ่งมันเนาะ ตายแล้ว ละ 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 โอ้ย เฮาว่าตัวตาย ตื่นตื่นตื่น เฮ้ย ງົວອອກລູກกันละ เห็นบ่ ลูกกี้ เห็นบ่ นี่ สิชื่อว่าจังไดเด้ ชื่อว่าจังไดเด้พี่น้อง อ่ะ มึงมึง อ๋อ ออกออกใส่เผือกไง หันใจได้อยู่บ่นี่ เออ เออ บ่ดอนตกใจเพิ่นคือว่ามันตายพี่น้องเอ้ย ฮะ บ่ย้านดอกลูก อันนี้ อันนี้ <laughs> ออกลูกออก มาพี่ อยู่พี้เด้อ ยืนอยู่พี้เด้อ เดี๋ยวพ่อสิเอาน้องมัน เดี๋ยวมันสิกินน้องมันได้ บ่ดอนก็ตกใจเบิด คือว่ามันตายเนาะ โอ้ย อ้ำม่ำอ้ำม่ำ เบิ่ง ลืมเบิ่งตัวผู้หรือตัวแม่ อืม เป็นตัวแม่เนาะพี่น้อง เป็นตัวแม่ เป็นตัวแม่ เอ้าอีหยังมัน ออกแล้วออก ย่านงัว มันกินน้ำเงี้ยมัน มีแห้ง เพราะมันอยากกินน้ำนั่นนี่ ถามแม่น้ำคิงมากก่อนจังตักน้ำมาให้มันกิน <laughs> คือว่ามันสิตายคือว่ามันตาย ออกได้ละ มันห่วงลูกมันนะ น้องๆมันเนาะ อืม อืม มันไปย่านเสือกแม่มันก่อน แม่มันเหยียบบ่ถึง แม่มันคิงก็คือนานมากแต่ว่า ไปลาไปถามแม่เดี๋ยว ไปถามแม่ไปถามแม่น่ะ ตอนนี้มันเลีย จนเบิดแล้วเนาะพี่น้องมันเลียเอาแต่ว่ามันสิพยายามยืนเนาะ มันจะพยายามให้ลูกมันยืนนะ ฮะ ฮะ มันยืนบ่ทันได้ แต่ว่าเขาแก้เล็บเขาจะเขาแก้จังไดเนาะแก้เล็บอ่อนมานะเนาะ หมอรอนก็บ่เคยแก้ เล็บมันบ่ทันได้แก้ซ้ำเล็บตีนมันหายังอ่อนอยู่ สิยืนได้อยู่บ่เด้ มันสิยืน มันอยากยืน ยืนได้ไหมลุกลุก ลุกลุก เอ้าเอ้า ล้มลุกคลุกคลานอยู่ ยืนได้เลยพี่น้อง แต่ว่าเสือกยังพันจะจะไปพันโตมัน เอาเสือกออกก่อน อืมเอาไป <laughs> ยังเปอยู่ <laughs> ยังเปอยู่ <laughs> ตัวแม่จบเจือแล้วพี่น้อง เอ้า แม่มันก็เลี้ยงลูกสงสัยเป็นเป็นสงสัยเป็นแม่หัวสาวนะ หัวตัวนี้ เป๊ะขาสั่น <laughs> อ่ะไก่ชี้ย่างไหลเลยแหละ ว่าอยากกินนุ่มมันจาก แม่มันก็จักยัง ยืนได้แล้วกังกะกังกา <laughs> ขาสั่นหยอกๆอันนั้นก็เด็ก <laughs> เด็กน้อยหัดยืนนั่น ยายให้หนัง
จุดไฟ
จุดไพ่บอ
เลย
อืม ตอนนี้ยังทา ทาน้องมันเนาะพี่น้อง ทาน้องมันออกอีก ต้องเผามันเลยเนาะ เพราะว่าคันบ่เผามันคันมันออกมามันสิกินเบิด ก็ทาหลายสุ ทาเฮิงเติบเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่ทันออกจักเทื่อเนาะ ทา ทาเบิ่งทาส้มต่อไปพี่น้องว่ามันสิออก ตอนไหน ตอนนี้เวลาก็ประมาณเก้าโมง เก้าโมงกว่า เก้าโมงเช้าเนาะ ลุ้นไปต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงครึ่งเนาะพี่น้อง ยังบ่มีวี่แววที่จะออกเลยเนาะน้องมัน บ่โดนก็เลย เดี๋ยวไปเอาเปมา สิมานอน นอนถาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวซะ หาเฮิงก็อดเอาเผามันอยู่นี่แหละของแซ่บ นานๆสิได้กินเนาะเทื่อหนึ่ง บ่ดอนก็เคยกินตั้งแต่ตอนยังน้อยๆพุ่นเลยเนาะก็คิดอยากหั้นนะ <laughs> คิดอยากกินเอา นอนถามอยู่นี่แหละ สิออกมาบ่ ออกหรือบ่ออก อย่ามันสิกินเบิด ต้องเผามันเรื่อยๆบ่ทันออกอยู่พี่น้อง <laughs> กินเที่ยงแล้ว บ่ดอนก็หิวข้าวแล้วมากินข้าวเนาะกินข้าวเด้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ยังหมอแก๊กเสือของมาสิมาสิได้กินอันนั้นส่วนงัวตอนตอนเพลนก็ได้บริตื้อยังออกมาตามหมกทั่วพี่น้อง
บ่ได้แต่มีบักถั่วอยู่คือ
ซื้อดิบเขาออกมามาสิได้กินมะเนาะบอลไปเบิ่งใน YouTube แบบสามสี่ชั่วโมงเพื่อนสิออกยังบ่ทันออกคลิปเขาอยู่นี่
เตี้ย
ลาสบายดีนะ
อี
สวัสดีค่ะ
ไม่จ้า
ขอบคุณค่ะ
จับจุนจ้า
เหนื่อยเดี๋ยวกินข้าวกันพี่น้องนะเมื่อยนะเมื่อยท้องห้องท้องไปก่อน
กินเด้อ
เดี๋ยวตอนแรกเขาจะกิน
กินข้าวเด้อว่า
ส่วนของง้อแสบๆนะพี่น้องตอนนี้ครับหลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็ถ่าอีกจักประมาณสิบสามนาทีเนาะพี่น้องก็กำลังเห็นน้องมันออกมาเนาะ
ถามมาประมาณสิบสามนาทีแล้ว
พี่
<laughs> วีนะกำลังน้องกำลังเห็นมาแล้วเนาะพี่น้องมันนอนเนาะอันนี้เห็นเนาะกำลังคอยไหลไหลไหลออกมา
พี่ป้าดู
<laughs> จิได้กินน้องงัวแล้วน้องน้ำคิงกินเป็นอยู่บ่ล่ะฮะ
กินเป็น
กินเป็นหมอบ่
อืม
บ่ <laughs> นี่ลูกเพิ่นก็นอนเนี่ยเนาะ
แล้วก็ไปเบิ่งไกลๆ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิถ่ายกองลัง
นั่งนะ
นี่พี่น้อง
ก็คือบ่ยืนว่ะ
ออกเท่าละน้อยเท่าละน้อยมันเบ่งออกเท่าละน้อยเนาะ
เออไปเอาชามมาใส่ไหม
งัวตัวนี้มันหูเนาะงัวตัวนี้มันบ่หวงลูกแบบว่ามัน
แล้วชื่อชื่อลูกมันนี่นะสิตั้งชื่อว่าแนวใดล่ะ
มัน มัน มันหูเนาะ
ฮะ
มันบ่ค่อยอันนี้เป็นไร
แม่มันนี่ชื่อเรืองลูกมันสิชื่อจั่งใดดีน้ออีหล่าตั้งชื่อลูกมันชื่อจั่งใดล่ะ
เต็มมาสามนี่
ตอนบ่ได้เฮ้ยมันเริ่มเบ่งนะมันออกมาหลาย
ฮะมันคือบ่ยืนบ่
ยืนไหมลุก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 ขึ้นขนาดว่าความผู้หันบ่ขนาดปล่อยอันนั้นแบบว่าเสือกมันดูดปล่อยมันกินจีมันมันยังบ่ค่อยกินข้าวเท่าใดกินแต่หญ้าในคันแท้แบบว่าบ่รักกินข้าวหั้นนะ
อัมโบ
อัมโบ
ไปไกลมันทาบ่ไปไกลมันก็คือบ่ยืนขึ้นบ่ยืนขึ้นก็ยาก
บ่ยืนก็เอาทางนอนได้ดึงออกเลยป่ะ
บ่มันสิออกบ่เบิดจะให้มันออกเองมันนั่นแหละ
ออกเท่าน้อยเท่าน้อย นี่มันลุกยืนยืนขึ้นได้แล้วเนาะ <laughs> ย้อนซื่อ แนวแสบ มันก็เตรียมสิกินคือกัน ดึงออกเลยบ่ได้วะ เดี๋ยว เอาเชือกมันไปผูกอยู่บนเผือกเดี๋ยวมันจะถือแกบ ได้เลยพี่น้อง ออกแล้วจ้ะ ก็ได้บ่ได้ไปได้เนาะ ทำนี่แหละมาที่รุดผรุด รุดใส่บอลอะไร บอลขี้แกบได้หลาย แอบมันขนาดเนาะ ไป ไปอาหารแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยสิแบ่งมาให้อีแม่เลยเนาะ อีแม่อยู่บ้านพุ่นเลยพี่น้อง อันต่างๆพุ่นเลยเนาะ แม่แม่เรากินน้ำ เราอยาก ไผก็อยากนะ <laughs> พูดถ้ามันสุกผมมันจะเป็นแต่แซ่บเนาะ ตอนนี้มันบ่ทันเป็นแบบกัน เดี๋ยวมาเที่ยงก่อนพี่น้อง คือสิเบิดแต่เนาะ บัดบัดมันโตเขาว่าบ่เห็น
โอ้ ลุกขึ้นนั่ง ขึ้น นกเขาหลังควบควบ ก็บ่หลายปานใดเนาะ
อืม
เขาว่าว่าแล้วแต่บางแม่บางแม่ก็หลายอีหลีบ่เขาว่า
จังหวะแล้ว
เขาบางคนก็เป็นคุผู้ใด อันนี้คือน้อยแท้ ชามน้อยน้อยก็บ่เต็ม
อันนี้
นี่
อิหยังกินหน้าผากหั้นลูก
พี่ปลาลูก
ยุงบ่
มีฟาดุว่ะ อ
ยุงบ่กินหน้าผาก
ี
พู้นยุงกินหน้าผาก
กินอยู่บ่หมวย ฮะ
บ่นะ
ดีจังบ่เปื่อย
จับยังบ่เคยจับ
<laughs> อืม
นี่
มันก็คือเนื้องูอันเด้มันก็สิได้เป็นหยัง ก็ปกติ ฮะ เออโอ้ยมวยมาอยู่หน้าแต่เช้าหมู่บ่งัวเกิดทุกข์ <laughs>
ออกนะออก
อาเททีมก่อน เอ้อแทนที่สิล้างก็สามก่อน ก็หลายเติบแล้วฮะ
เดี๋ยวสิ
เต็มหม้อพู้นล่ะ
เดี๋ยวสิไปแบ่งเนาะ แล้วสิเอาให้ภายแน่กะ ไปเบิ่งคลิปหน้าเลยพี่น้องเนาะ เอาสิ เฮ็ดจังไดต่อไป ว่าสิได้แบ่งให้อีแม่นับนั้นเนาะ
อืม
คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อ พอกัน อี พี หน้าพี่น้อง
ก็สิแบ่งใบให้พ่อ
อืม
เฮ็ดกินอยู่นาแล้วก็แบ่งเมือทางบ้านนำแล้วก็เฮ็ดกินอยู่บ้านนำเนาะ
อืม สามส่วนแล้วนะไป
อืม บ๊ายบายบ๊ายบาย
ว่านี่ล่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะที
จับจุนดา
สวัสดีค่ะ
ปิจ้า
อืม
<laughs>